อยใช่ไหมยังไงเล่าหน่อยเล่าหน่อยเออ
ใช่ๆ ๆครับ เออ เป็นดอย ทางไปอินทนนท์จำไม่ได้ชื่ออะไร แม่วิน แม่วาง อะไรแถว
อ่าอ่าอ่า
ๆ นั้นอะไรเงี้ย ก็เป็นการไปโรงเรียนบนดอยที่เขาค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไร ลำบาก อะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็ไปแบบว่ามอบเสื้อกันหนาว มอบกระติกน้ำ หรืออะไรต่าง ๆ ให้เขา อะไรเงี้ย เป็นโครงการร่วมกับ ซี ซี เอฟ มันเป็นแบบ
อ่า
เป็นโครงการที่เขาทำอะไรอย่างงี้เพื่อเด็กดอยอยู่แล้ว อะไรเงี้ย
อ่าเป็นไงพอลงพื้นที่จริงแบบเห็นความลำบากของเขาอ่ะ
ใช่ อุ๊ยอัน เขา ผมไม่รู้สึกว่าเขาลำบากเลยพี่ ที่ผมเซอร์ไพรส์มากอย่างหนึ่งนะ ตอนเดินไปอะ น้อง ๆ เขาแบบ จะทักเราก่อนเลยอะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แบบพูดชัดฉะฉานทุกคำ
อ่าอ่าอ่า
ผู้หญิงก็คือถอนสายบัวใส่อะ แบบ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เออ
อย่างเงี้ยทุกคนเลยแบบ
เออเออเออ
น่ารักมาก ๆ เป็นน้อง ๆ น่ารักมาก ๆ แล้วก็เราก็เห็นแล้วแหละว่าโรงเรียนเขาค่อนข้างจะขาดแคลนนั่นนี่นู่น อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็มีกิจกรรมทำด้วยกัน เช่น แบบว่าเราก็ช่วยทาสีพวกเครื่องเล่นโรงเรียนเขา อะไรงี้ แล้วก็ไปทำแปลงเกษตรให้เขา เขามีอยู่แล้วแหละ เราก็ไปช่วยทำเฉย ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะ
ไปมากี่วันคะ
ไปแล้วเจอแบบปัญหาอะไรเพิ่มเติมไหมคะ แบบได้คุยกับชาวบ้านหรือน้องๆไหม
มี มีมีครับคือที่น่าสงสารคือพอโควิดอะน้องเขากำลังได้ทุนแบบว่าได้ทุนจากรัฐบาล
นะ
อะไรเงี้ยครับ มาสร้างอาคารใหม่สร้างตึกเรียน
อ่า
อะไรเงี้ย
อาคารเรียน
อาคารเรียน แล้วก็อาคารนอนด้วย เพราะว่าโรงเรียนเนี้ย บางเด็กบางคนเขาอยู่ไกลมาก ๆ ไกลกับโรงเรียนแบบ สิบยี่สิบ โล บนดอยมันไกลมากไงครับ แล้วเขาก็เลยจะสร้างหอนอน สร้างอาคารเรียนให้
อ่า
แต่ว่าผู้รับเหมาโกง ก็คือมีแค่ มีแค่เสาเข็มอะปักอยู่ อะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า โอ้โฮ ใจร้ายมากเลยว่ะ แบบโกงโรงเรียนที่เขาขาดแคลน อะไรเงี้ย ใจร้ายมาก ๆ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ไปทำอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า
อ่า
เฮ้ย มันจุดประกายเราเหมือนกันนะว่า ถ้าเราว่างหรือว่าเราชวนทีม ๆ เพื่อน ๆ เราไปอะน่าจะดีนะ
อ่า
มัน มันสนุกด้วย
อ่า
มันแบบ
อ่า
นอกจากได้ช่วยเด็กอะ มัน มันได้บรรยากาศด้วย ความรู้สึกผมอะ คือบรรยากาศเขา ท้องฟ้า ธรรมชาติ ทุกอย่างมัน ซิมเพิล และเรียบง่ายสวยงามมาก ๆ อะไรเงี้ยซึ่ง
นี่คือครั้งแรกที่เราไปบนดอยแบบนี้ปะ
ใช่ เป็นครั้งแรกที่ดีมาก เพราะมันจุดประกายผมเลย ผมเชื่อว่า ถ้าเรามี power มากพอกว่า มากกว่าเนี้ย หลังจากเนี้ยเราจะ
เออ
ทำโครงการอย่างงี้เหมือนกัน
จริงๆไบร์ทรู้จักที่นี่ได้ยังไงอะคะแบบ
เออ ไบร์ทไม่รู้จักมาก่อนครับ ไบร์ทไปกับผู้ใหญ่ครับ
อ่
ใช่
เออ
าเออแล้ว
ถ้าไปนี่จะไปจุดเดิมหรือว่าจะไปจุดอื่นๆไหมคะ
จุดอื่นครับ ไปจุดอื่น เพราะว่าก็ไป
อ่า
คือแล้วแต่เราแหละ เราเห็นจุดไหน เรารู้สึกว่ามัน มัน ทัช เรา เราก็จะไปช่วยจุดนั้น อะไรงี้ไปเรื่อย ๆใช่
อ่า จริงๆแม่ปัญหาบนดอยมันมีหลายอย่างไปอย่างเป็นเสื้อผ้าน้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอาหารการกินการศึกษาด้วย
อา อาหารก็ ป สำคัญเหมือนกัน แต่ว่าที่ผมรู้สึกว่าสำคัญมาก ๆ เลย คือเรื่องเกี่ยวกับตึกเรียนของเขาที่
อาคารเรียน
อาคารเรียน ใช่ ทุกคนช่วยได้ง่าย ๆ อาจจะแค่โอนเงินคนละ สิบยี่สิบ ร้อย อะไรเงี้ย สมทบทุนให้กับโครงการที่เขาทำจริง ๆ อะไรเงี้ย ผมว่ามันจะดีมาก
เออ
แล้วก็เสื้อกันหนาว อะไรเงี้ย ก็จำเป็น เพราะบนดอยผมไปช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ย มันอาจจะไม่ได้หนาวมาก แต่มันก็หนาวอยู่ดีมันเริ่ม
เริ่มแล้วเริ่มแล้วอ่า
อ่ามันเริ่ม
แล้วมันเริ่มหนาวมาก
อ่า
ผมเลยคิดว่าถ้าเป็นแบบปลายปีหน้าหนาวจริง
แล้ว
ๆ ตอนกลางคืนเนี่ยมันน่าจะหนาวแบบ <tsk> มาก ๆ เลย อะไรเงี้ยก็ใครมีเสื้อผ้า
ค่ะ
อะไรเงี้ย ก็ส่งไปช่วยได้ เพราะว่าเด็ก ๆ ที่นั่นน่ะ ชุดนักเรียนไม่มีนะครับ เป็นชุดที่แบบนานาชาติอะ ชุดโรงเรียน โรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้มั่วซั่วหมดเลย บางคนก็ใส่ชุดม่อฮ่อม
อ่า
ชุด ชุดธรรมดา ชุดแบบ
เออ
ชุดที่มีอะ บางคนกางเกงขายาวไม่เท่ากัน
อ่า
อย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่า เฮ้ย แบบใครที่มีเสื้อผ้าไม่ได้ใช้ หรือว่า
บริจาคได้
บริจาคได้ หรือซื้อใหม่ให้เขาก็ได้ หรือว่าเราใส่ไม่ได้แล้วก็ให้เขาก็ได้
อ่า
แบบมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่เห็นค่าแล้วอะ แต่สำหรับเขาอะมันมีค่า มี value มาก
มันมี
ๆ ใช่ครับ
พอได้ไปจริงมันเปิดโลกไหมแบบ
อุ๊ยเปิดโลกมากจริง ๆพี่เปิดโลกแบบ
เออ
เราอยากทำบ้างเลยอะเพราะเรา
อา
ตอนนี้ผมตักข้าวกลางวันให้น้องๆอะแล้วเราก็เห็นน้องๆแบบก็แค่แบบขอบคุณค่ะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน
อิ่มไปด้วย
เนี่ยคือ
มันอิ่มใจ
บริสุทธิ์อะ มันคือความรู้สึกที่มันบริสุทธิ์จริงๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออ
เออ
มีความสุขว่ะ
อยากร่วมกับแฟนคลับไหมคะลำดับต่อไป
จริงๆก็อยากนะแต่
เออ
ยังคิดอยู่ว่าจะยังไงดีนั่งรถกันไปก็น่าจะไกลอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่ามี plan คิดไว้อยู่ว่าอยากทำอะไรอย่างงี้ครับ
อา
อ่าอ่า
อาจจะเร็วๆนี้อาจจะปีปีหน้าน่าจะได้ทำกัน
เคลียร์คิวไว้ได้ก่อนค่ะ
นี่ อา
<laughs> ได้อยู่แล้วคิวไม่ได้เยอะขนาดนั้นว่างเยอะครับจ้างได้
เออล่ะอ่ะ
อา
เรื่อง
ไบร์ท เรื่อง Privacy Privacy เกิดมันสำคัญมากระหว่างแบบ
อาอะไรนะครับ
ความ Privacy เรื่องความปลอดภัยอะไรของเรา
Privacy ครับ
เราเองรู้สึกว่ามันสำคัญไหมในการออกงานแต่ละงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Privacy คือความเป็นส่วนตัวเหรอครับ
ใช่ แล้วก็เรื่องการที่แบบมีการ์ดดูแลรอบตัว อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ออกงานอย่างเงี้ยลูก
ความจริงแล้วผมอะยังไม่เคยเจออะไรที่มันรู้สึกว่าคุกคามผมผมเลยคิดว่า มันก็จำเป็นแต่อาจจะไม่ขนาดนั้นซึ่งมีก็ดีอำนวยความสะดวกผมแบบว่าเราให้เดินทางไปไหนอะไรง่ายอะไรเงี้ยมันก็ดีมากๆแหละแต่ว่า จากที่เราเคยดูคลิปต่างประเทศอะไรเงี้ยมันมีไงศิลปินที่แบบว่าอยู่มีใครก็ไม่รู้เดินแล้วมีดมาจ้วงบ้างหรือว่าถูกรุมทำร้ายถูกอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันก็จำเป็นเหมือนกันนะ
เออ ค่ะ บางทีเนี่ยบางคลิปก็แบบว่าการ์ดกั้นไว้ แต่ว่าแฟนคลับยื่นจดหมาย ดอกไม้ก็ไม่ได้รับ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอ่ออันนี้ผมว่าก็ก็สงสารคนที่อยากจะให้นะว่าเขาเขาไม่ได้หวังอะไรตอบแทนนะเขาก็หวังแค่จะให้อะไรเงี้ยแต่เขาอยากให้แต่ว่าก็ต้องดูกติกางานด้วยเขาอาจจะมีจุดที่แบบว่าเฮ้ยมอบของกันตรงนี้นะให้ของกันตรงนี้นะอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องทำตามกติกาแต่ว่าถ้ามันไม่ได้มีอย่างนั้นแล้วแบบ ยื่นๆๆมาผมก็เข้าใจการ์ดนะว่าเขาถูกบรีฟมาว่าให้ให้พาศิลปินไปหรือให้พาคนคนนี้ไปให้ให้ปลอดภัยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็สงสารคนให้นั่นแหละเพราะเราเข้าใจไง
ค่ะ
ทุกครั้งเวลาผมเห็นแฟนคลับจะให้อะไรผมก็ถ้าเราเห็นด้วยตาเราเราก็จะยื่นไปหยิบทุกครั้งเพราะเราเข้าใจความรู้สึกแบบมันเหมือนอกหักอะเตรียมของมาจากบ้านอะ
อ้อ
บางคนทำ handmade อะไรเงี้ยเพื่อที่จะมาให้ศิลปินที่เราชอบแต่ว่า เขา
ไม่ได้ให้
เขาเขาเขาไม่ได้หยิบมันไปเขาไม่ได้ไม่ได้รับไปซึ่งถ้าเขาเห็นแล้วไม่ได้รับผมว่ามันเจ็บใจกว่าอีกนึกออกเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องอยู่ที่ตัวศิลปินด้วยอาจจะต้องคุยกันอะว่าเฮ้ยถ้ามีให้ของก็รับรับรับต้องรับนะ
ค่ะ ถ้าไม่ใช่งานอิเวนต์ล่ะคะ แบบว่าไบร์ทไปแบบไปเที่ยวนู่นนี่นั่น มีแบบว่าความแบบความเป็นส่วนตัวเราหายไปบ้างไหมคะ?
อ๋อแน่นอนหาอยู่แล้วครับ
อา อันนี้เรารับมือยังไง หรือว่าเราแบบโอเคยังไงบ้าง?
เอ่อรับมือเหรอครับมันมันรับมือได้ไม่กี่แบบหรอกมันป้องกันได้โดยการที่ถ้าเราไม่อยากเจอคนเราก็ไปที่ที่คนน้อยๆแต่ถ้าที่ที่เราอยากไปมันดันเป็นที่ที่คนเยอะเราต้องทำใจเพราะเราขายกินไปแล้วครับความส่วนตัว
เออ ๆ ๆ อย่างลุกเราเองภาพจำมัน มันเยอะมาก อย่างเช่น สีผมเนี่ย ต้องมีการปลอมตัวเลยไหม?
ปลอมตัวไม่ค่อยนะส่วนมากผมใส่หมวกแต่ว่าไม่ได้ใส่เพราะพรางตัวเพราะผมว่าผมผมเสีย
อ๋อ เหรอ
<chuckles> หัวฟู
เออ ๆ ๆ
เออแต่ว่ามันผมว่ามันไม่มีอะไรหรอกคือต้องเข้าใจกันสองฝ่ายตัวสมมุติว่าไบร์ทไปกินข้าวร้านอาหารร้านหนึ่งกำลังนั่งกินข้าวอยู่มีคนอยากถ่ายรูปมันก็อาจจะแบบก็ต้องคิดว่าเฮ้ยเขากินข้าวอยู่หรือเปล่ารอเขากินเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยผมว่า
อา
ถ้าต่างคนต่างถอยคนละก้าวน่าจะโอเคอย่างเราเรากินเสร็จแล้วเราก็ไปถ่ายกับเขาก็ไม่ได้เหนื่อยสาหัสอะไรอะไรเงี้ย
แต่ส่วนใหญ่แฟนคลับเขาก็น่า
ใช่
อะไรนะครับ
แฟนคลับน่ารัก
ใช่แต่ของผมน่ารักอย่างบางทีเรากินข้าวอยู่เขามาขอถ่ายแล้วผมหิวจริงๆเงี้ย
เออ
ผมก็บอกว่าพี่ครับ แป๊บเดียว
<laughs>
แป๊บเดียวจริงๆผมขอกินก่อน
กลัวว่าภาพมันออกไปไม่สวยไหมล่ะบอย
บุฟเฟ่ผมมันแค่ชั่วโมงครึ่งผมขอกินแป๊บนึงพี่เดี๋ยวกินเสร็จผมไปหาเลยอะไรเงี้ยแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอก
เออ เออเออโอเค
โอเค
แม่แม่โอเค
อ่ะ insert ลูก
เอาอินเสิร์ตค่ะ